ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการหนังดีน่าดูหนังสือน่าอ่าน ซึ่งมีดิฉันสินีนาถทองนาเมืองเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้ดิฉันไม่ได้เอาหนังสือมาเปิดและแนะนำหนังสือให้กับท่านผู้ชม แต่ดิฉันพาท่านผู้ชมมาดูของจริงนะคะ นั่นก็คือดิฉันมาอยู่ที่ดอยช้าง มาอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนแปรรูปแมคคาเดเมียนะคะ เดี๋ยวไปพบกับคุณสุพจน์กันค่ะ ที่เป็นประธานของวิสาหกิจคุณสุพจน์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แมคคาเดเมียนะคะท่านผู้ชมเราจะเห็นว่าเป็นลูกเป็นถั่วชนิดหนึ่งที่เป็นเม็ดขาวๆแล้วเราก็ทานแล้วมันก็มีมูลค่าที่แพง แต่วันนี้ที่เรามาอยู่ที่ดอยช้างเนี่ยเป็นดอยที่ได้ขึ้นชื่อว่ามีเขาหัวโล้น แต่วันนี้ดิฉันพาท่านผู้ชมมาพบกับ กลุ่มบุคคลนะคะที่มีคุณสุพจน์เนี่ยเป็นผู้นำเขาพยายามเปลี่ยนจากเขาหัวโล้นเนี่ยมาเป็นเขาที่มีผมนะคะคุณสุพจน์
ครับ
และสร้างป่าที่ยั่งยืนค่ะอยากให้คุณสุพจน์เล่าถึงวิสาหกิจชุมชนนิดนึงก่อนที่เราจะไปดูข้างในกันค่ะ
ครับก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีแล้วก็ขอแนะนำตัวเองนะครับผมชื่อนายสุพจน์วินิตวงศ์พนา
ค่ะ ค่ะ
ผมเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปมะคาเดเมียดอยช้าง
ค่ะทำไมถึงเลือกที่จะมาทำแมคคาเดเมียคะ
เรา ตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมอะครับอันดับแรกเนี่ย
ค่ะ
ตระหนักถึงสิ่งแวดล้อม
มันช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อมยังไงคะ
ช่วยคืนป่า
ค่ะ
คืนชีวิตให้กับชุมชน
ค่ะเล่านิดนึงค่ะมันคือยังไงคะ
สิ่งแวดล้อมแมคคาเดเมียเนี่ยเป็นไม้ยืนต้นที่มีอายุนับร้อยปี
ค่ะ
ซึ่ง กำไรที่ทางกลุ่มได้รับเนี่ยไม่ใช่ตัวเงินอย่างเดียว
ค่ะ
คือที่ได้รับเนี่ยคือสิ่งแวดล้อมความยั่งยืน ความมั่นคง ทั้งในด้านเศรษฐกิจแล้วก็ ในด้านสิ่งแวดล้อมอะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวคุณสุพจน์พาเราเดินดูข้างในนิดหนึ่งนะคะแล้วก่อนที่จะพาดูถามคุณสุพจน์เพิ่มเติมนิดนึงว่ากลุ่มนี้ก่อตั้งกันมานานหรือยังคะ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2553
ค่ะ
ก็ไม่นานมานี้เองนะครับ
ไม่นานถือว่าเราคืนป่าให้กับ ผืนป่าให้กับชุมชนนี้ได้มากไหมคะ
ได้มากครับผมคิดว่าได้มาก
ค่ะเห็นบอกว่ามีสมาชิกทั้งหมดนี่200กว่าครัวเรือน
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะยากไหมคะที่จะดึงเข้ามาปลูกแมคคาเดเมีย
ก็เริ่มแรกก็ จะว่ายากก็ยากนะครับแต่ว่าคือเราพยายามทำความเข้าใจกับสมาชิก ในเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็อาชีพ
ค่ะ
ที่ยั่งยืน
ค่ะ
ที่ทางชุมชนได้รับทั้งสิ่งแวดล้อมแล้วก็ อาชีพ ที่ยั่งยืนในอนาคตนะครับ
อยากให้คุณสุพจน์พูดถึงในหลวงท่านนิดหนึ่งว่าท่านมาช่วยแนะนำยังไง ค่ะ
เริ่มแรกเนี่ยดอยช้างเนี่ยเป็นแหล่งปลูกฝิ่น
ค่ะ
ที่ใหญ่ที่สุด ในโลกแห่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นในหลวงท่านก็มีโครงการพระราชดำริ ให้ปลูกพืชทดแทนฝิ่น
ค่ะ
โดยนำพืช ซึ่งเป็นต้นไม้ป่าของออสเตรเลีย ให้มาปลูก ที่ดอยช้าง
อืม
เพื่อเป็นพืชทดแทนฝิ่น
ค่ะ
ทั้ง เกษตรกรทางชาวบ้านเนี่ย เริ่มแรกเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าแมคคาเดเมีย ที่มาปลูก มันมีความสำคัญอย่างไร
ค่ะ
จนวันหนึ่งเนี่ยทางกลุ่มเนี่ย ได้เล็งเห็นว่า แมคคาเดเมียเนี่ย มันมีประโยชน์ทางโภชนาการ
อืม
กับผู้บริโภค
ค่ะ
แล้วก็ยังสร้างสิ่งแวดล้อมให้กับชุมชน
ค่ะ
ทางกลุ่มก็เลยคิดว่าน่าจะ สานต่อ
ค่ะ
จากโครงการพระราชดำริ
อืม
ที่ในหลวงท่านได้วางผังแล้วก็วางแผนให้กับ ชุมชน บนดอยช้างแห่งนี้
ค่ะ เห็นบอกว่าเป็นป่าต้นน้ำด้วย
ใช่ครับใช่
ค่ะถ้าเราคืนป่าให้ได้เนี่ยก็คือเป็นแหล่งน้ำนะคะเห็นบอกว่าข้างบนที่เรามองเห็นนะคะท่านผู้ชมก็คือสายน้ำ
ครับ
ค่ะตาน้ำมีตาน้ำทั้งหมดกี่ตานะคะ
ในดอยช้างเนี่ยมีตาน้ำเยอะมากครับ
คืนให้กับธรรมชาตินะคะก็คือการปลูกป่าแมคคาเดเมียท่านผู้ชมคะยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกค่อนข้างเยอะนะคะเดี๋ยวเราจะตามคุณสุพจน์เข้าไปดูข้างในกันคุณสุพจน์ช่วยพาพวกเราดูนิดนึงค่ะค่ะ
ครับใช่ครับ ครับเชิญครับ
งั้นมี อะไรคุยกันหมดแล้วใช่ไหมกับคุณสุพจน์
แพ็คเป็นกล่อง ผมจะเป็นกล่องแพ็คหนึ่งผมจะมีสองเลน
อ๋อที่กล่องที่ส่งไปอันนั้นใช่ไหมค่ะที่ส่งให้เขาหมดแล้ว
ตัวนี้ ครับตัวนี้เราก็จะคุม สินค้าอย่างถ้าเราส่ง ให้กับ แต่ร้านใหญ่ๆเนี่ยเราต้องมีล็อตที่ว่า
เขาจะสั่งเป็นกล่อง
ครับผมจะคือ
เป็น 10 กล่อง
ผลิตวันนี้คือล็อตนี้ ไอ้นักอยากเอาตัวกะลาไปโชว์ที่นู่นบ้างไหม
ได้ดีค่ะงั้นอ่ะคือขอโทษนี่นะ
ดีใจที่มี เพื่อนร่วม <laughs> ร่วมวงการ แลกเปลี่ยนคือผมคิดว่าคนเราเนี่ย มันดีคนละอย่าง
ท่านผู้ชมคะเราแทบไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่าตรงที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้คือที่เขาเรียกว่าดอยช้าง ดอยช้างได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเขาหัวโล้น เป็นดินแดนของฝิ่นค่ะ แต่ณบัดนี้เนี่ยเมื่อต้นชั่วโมงเราเห็นป่าแมคคาเดเมีย เราเห็นป่าเกาลัด แต่เบื้องหลังดิฉันคือต้นเมเปิล สวยแล้วก็ ต้นใหญ่มากค่ะ มันบ่งบอกว่าผ่านเวลามาเป็นเกือบ 20 ปีแล้วนะคะ นี่ก็คือการฟื้นฟูป่าที่คนดอยลีซอเนี่ยพยายามปรับปรุงว่าจากการที่โดนตาหน้าว่าเป็นคนที่บุกรุกป่านะคะทำลายป่าเพื่อปลูกฝิ่น วันนี้เขากลับมายืนหยัดอีกครั้งค่ะว่าสิ่งที่เขาพยายามที่จะฟื้นฟูป่าให้มีความหลากหลายเนี่ยนอกจากจะเป็นไม้เศรษฐกิจของแมคคาเดเมียนะคะหรือเกาลัดแล้วเนี่ยยังมีไม้เมืองหนาวก็คือเมเปิลที่อยู่ด้านหลังของดิฉัน จะเห็นว่าความสมบูรณ์ธรรมชาติพื้นแผ่นดินนี้นะคะ หรือดอยช้างแห่งนี้เนี่ยได้กลับมาอีกครั้งค่ะ ความหลากหลาย เริ่มมีมากขึ้น และป่าเริ่มอุดมสมบูรณ์ นี่คือแหล่งต้นน้ำแห่งใหม่ที่ชาวลีซอพยายามสร้างกันขึ้นมาค่ะ
นี่ที่เราเห็นเนี่ยเป็นป่ามะคาเดเมียครับ
อายุประมาณเท่าไหร่คะที่เราเห็นเนี่ย
ที่เราเห็นอยู่เนี่ยประมาณ25ปีครับ
25 ปี
25ปี
แล้วอายุเขาสามารถอยู่ได้นานถึงกี่ปี
หลายร้อยปีครับ
ต้องบอกว่าหลายร้อยปี
ครับใช่ครับ
แล้วมันยังให้ผลผลิตอยู่
ใช่ครับมันยิ่งโตก็ยิ่งให้ผลผลิตมากขึ้นครับ
ต้นแมคคาเดเมียเนี่ยเขาปลูกกี่ปีถึงจะได้ผลผลิตคะ
8 ปีให้ครึ่งกิโลครับ
8 ปีให้ครึ่งกิโลนะคะ
ครับ 8 ปีให้ครึ่งกิโล
ค่ะแต่หลังจากนั้นเขาจะเพิ่มผลผลิตให้เรื่อย
ตามอายุของต้นของ ที่เราปลูกไปตามอายุของมันที่โตขึ้นแต่ละปีมันก็จะเพิ่มผลผลิตขึ้น
ๆค่ะ
แล้วก็อยู่ที่การดูแลเราด้วยว่า เราให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหน
ค่ะแต่ว่าไม่มีหมดอายุ
ครับ
แมคคาเดเมียเป็นไม้ยืนต้น
ไม่มี เป็นไม้
อายุยืน
ใช่ครับอายุ
และยังให้ผลผลิตเรื่อยๆ ไม่มีการตัดทิ้ง
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะโอ้เป็นความโชคดีนะคะ ที่เลือกปลูกแมคคาเดเมีย
ใช่
เพราะว่านอกจากให้ผลผลิตแล้ว ยังให้ ต้องเรียกว่าเขาให้คนและยังให้กับสิ่งแวดล้อมด้วย
ให้ทุกอย่างครับ
ให้ทุกอย่าง
เป็นความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมโดยตรงเลย
อืม
นะฮะ
ค่ะ
อาชีพของเกษตรกรด้วยสัญชาตญาณ
ค่ะ
เราจะไปบอกเขาว่าปลูกป่าเพื่อสิ่งแวดล้อมนะ เขาถามคำเดียวเราตอบไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เขาจะถามว่าโอ้แล้วท้องผมใส่อะไร
ค่ะ
เราตอบไม่ได้เลย
ค่ะ
แต่สิ่งนี้เราจะสร้างความยั่งยืน ให้กับเกษตรกรได้ให้กับสิ่งแวดล้อมได้
ค่ะ
ผลกลับมาเราได้ทุกอย่างได้ทั้งอากาศได้ทั้งน้ำได้ทั้งอาหารแล้วก็ได้ทั้งรายได้
ได้ทั้งอาหาร อืม ค่ะ
ที่ยั่งยืนด้วย
และยังเป็นป่าต้นน้ำให้กับคนข้างล่างด้วย
ครับ
ค่ะ
อย่าลืมว่า เราทำให้ ทุกคนมีอากาศหายใจ
อืม
เรากำลังสร้างออกซิเจนให้กับ คนทั่วโลก
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่า มัน จะลำบากแค่ไหน
ค่ะ
มันเป็นอุปสรรคยังไง
ค่ะ
ตรงนี้ เราก็จะพยายาม
อืม
เราจะพยายาม
ค่ะ ได้ยินจากปากอาตุ้มของเรานะคะ ท่านผู้ชม นอกจากเราจะทานอร่อยแล้วเนี่ย คุณค่ามหาศาลที่เขาคืนให้กับธรรมชาติเนี่ยมากมายเหลือเกินนะคะ วันนี้เราคงกลับไปทานแมคคาเดเมีย คงจะอร่อยมากขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่าค่ะอาตุ้ม
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวจะพาเราชมป่าแมคคาเดเมียต่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ข้างล่างค่ะท่านผู้ชมเราจะเห็นว่านอกจาก ที่เป็นวัชพืชแล้วเห็นต้นเขียวๆอย่างนี้ก็คือกาแฟค่ะ
ใช่ครับ
กาแฟ ค่ะ
เป็น
ทำไมต้องปลูกคู่กับกาแฟคะ
ด้วยกาแฟเนี่ย มันต้องการ แสงลำไรแล้ว
อืม
ที่จะทำแสงลำไรให้กับต้นกาแฟได้คือไม้ร่มเงา
ค่ะ
อันนั้นคือไม้ยืนต้น เช่นมะคาเดเมีย
ค่ะ
หรือไม้ผลเมืองหนาว
ค่ะ
ที่มันสร้างความยั่งยืนให้กับทั้งกาแฟแล้วก็ทั้ง สิ่งแวดล้อม
กาแฟนี้มีอายุไหมคะถ้าเราปลูกแล้วเราต้องตัดทิ้งหรือว่าปลูกทิ้งเอาไว้คู่กับแมคคาเดเมียได้เลย
นะครับ อยู่ที่การดูแลรักษาของเราฮะ
ค่ะ
อายุ ตรงเนี้ยที่เราผ่านมา30 ปีนี้ก็ยังเก็บผลผลิตจาก ต้นกาแฟอยู่ครับ
อ๋อค่ะ นี่ก็คือใช้วิธีธรรมชาตินะคะ
ครับ
อยู่ใต้ร่มเงาของแมคคาเดเมียแล้วก็
ใช่ครับ
มันก็จะเป็นกาแฟอินทรีย์ได้อีกด้วยเพราะว่าแมคคาเดเมียเห็นบอกว่าไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยค่ะ
มันจริงๆแล้วมันยืนด้วยธรรมชาติของมันได้
ค่ะ
โดยไม่ต้องใส่สารปรุงแต่งอะไรของมัน
ค่ะนี่เป็นการพึ่งพาอาศัย
นะครับ ครับ
ของพันไม้นะคะ
ครับ
ค่ะที่เป็นภูมิปัญญาของผู้ที่อยู่ที่นี่ที่เลือกวิธีการนี้
ครับสิ่งสำคัญก็อย่าไปตัดวงจรของมัน
ค่ะ อืม
ถ้าตัดวงจรมันเมื่อไหร่มันก็ โรคมันก็รุมเร้าเขา
ค่ะ
อย่างเช่นกาแฟเนี่ยถ้าไม่มีไม้บังร่มอันนั้นคือเราตัดวงจรของเขาไปละ
ค่ะ ค่ะ
ไม้ร่มเงาเนี่ยแทนที่จะ ให้ความร่มรื่นให้ความอะไรเนี่ยเราถ้าเราตัดวงจรของเขาออกไป มันก็ จะยืนต้นตายแล้วไม่ด้วยธรรมชาติของกาแฟมันก็
ค่ะ
ไม่คงทน กับแสงแดด
ค่ะถามเป็นความรู้นิดนึงค่ะกาแฟที่เราปลูกบนเขาเลยเราจะเห็น สุดลูกหูลูกตาแบบมีแต่กาแฟอยู่บนดอยเนี่ยกับกาแฟที่อยู่ใต้ร่มเงา
ครับ
อันไหนมันใช้ยาฆ่าแมลงน้อยกว่ากันคะ
อยู่ใต้ร่มเงาครับน้อยน้อยน้อยกว่ากันเยอะ
อืม อย่างนั้นเขาจะคุมหญ้าใช่ไหมคะ
ครับฮะ
แล้วมีฉีดพ่นอะไรไหมคะ
ตรงนี้ ถ้า ในใต้ร่มเงาเนี่ยไม่จำเป็นขนาดนั้น
ค่ะ
ไม่จำเป็นขนาดนั้น
แต่ถ้าที่โล่งแจ้ง
ถ้าที่โล่งแจ้งก็ต้องให้การบำรุงที่ สุดกูอยู่เหมือนกัน
อืม
สุดกู
เราจะเห็นนะท่านผู้ชมว่าข้างล่างต้นแมคคาเดเมียก็จะมีใบของแมคคาเดเมียสีน้ำตาลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เต็มไปหมดอันนี้อาจจะเป็นปุ๋ยธรรมชาติ
ปุ๋ยธรรมชาติ
ที่ ให้กาแฟ
ใช่ครับ
ได้ใช้แร่ธาตุด้วยกันอีกนะคะ
ให้ทั้งกาแฟแล้วก็ให้ทั้งต้นมะคาเดเมียเอง
อืมค่ะ
ครับ
นี่เป็นการพึ่งพากันนะคะของธรรมชาติ
ครับผม
ค่ะถ้าเหมือนที่คุณอาบอกถ้าเราไม่ตัดวงจรถ้าเราเข้าใจธรรมชาติไม่ฝืนธรรมชาติเราก็ไม่ต้องพึ่งพวกยาฆ่าแมลง
ใช่ครับ ใช่ ใช่เลยครับใช่
ค่ะ ค่ะงั้นให้อาพาเราชมต่อค่ะ
อย่างต้น แล้วก็ลมก็จะผ่าน ทางใต้ข้างล่างได้ เพราะว่าไอ้ลมกับแสงเนี่ย เป็น ธรรมชาติบำบัดที่ดีที่สุด
อืม
ฮะ
ถ้าแสงและลมเข้าถึง
ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาคิดว่าเรา
ค่ะ
ทำยังไงให้ต้นมะคาเดเมียเนี่ย มัน balance กับกาแฟ
อืม
ฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีแสงเข้าเลยโดยลำไรเนี่ยเราก็ไม่
ต้นตัวกาแฟก็จะสังเคราะห์แสงลำบาก
ครับใช่ครับใช่ครับ
อืมค่ะ
อันนี้อยู่ที่ว่าเราไม่ได้ ฝืนธรรมชาติแต่เราจะ ให้ธรรมชาติมัน balance
ค่ะ
balance
ให้เขาจัดสรรกันเองค่ะ
จัดสรรกันเอง
เราโดยการช่วยตัดแต่งกิ่งบ้างค่ะ
ใช่ฮะ การใช้พลังงาน เชื้อเพลิง หุงหาอาหารเนี่ยเราก็จะได้จากการตัดแต่งกิ่ง
อืม
มะคาเดเมีย
ค่ะ
โดยเราไม่ต้องไปรบกวนไม้ธรรมชาติที่อยู่ในป่าเลย
ค่ะเอากิ่งที่เราตัดแต่งเนี้ยไปเป็นเชื้อเพลิงทำอาหารปรุงอาหารได้
อันนี้ ครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะโอ้โหให้คุณค่ามากมายเหลือเกินเนาะค่ะ
ใช่ครับ ครับ สิ่งสำคัญ ก็เป็นการป้องกันไฟป่าในตัว
เขาป้องกันได้ยังไงคะ
ไม่มีเจ้าของสวนที่ไหนหรอกครับที่จะให้ไฟป่าลาม เข้าสวนตัวเองไม่มี
อืมค่ะ
กลัวที่สุดก็คือไฟ
ค่ะ
คนสำหรับคนทำสวนนะครับ
ค่ะ
สวนผลไม้สวน กาแฟอะไรต่างๆ
ค่ะ
สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือไฟเข้าครับ
อืม
อันนี้ เราถึงบอกว่ามันป้องกันไฟป่าโดยปริยาย
ไฟป่าโดยธรรมชาติ อืม
โดยธรรมชาติ
เพราะเราก็หวงแหนสิ่งที่เราปลูกเอาไว้
ใช่ครับ
เราก็จะป้องกันไฟป่าได้
อย่าลืมว่าต้นที่เราเห็นเนี่ยอายุ25 ปีนะฮะ
ค่ะ
กว่าจะได้ต้น
ได้ผลผลิตนะคะ
ได้ผลผลิต
ค่ะ
มากขนาดนี้ เราต้องอดทน
ค่ะ
อย่างสุด
ค่ะเพราะฉะนั้น
ความสามารถเหมือนกัน
ค่ะเราก็เลยต้องป้องกันอันนี้เป็นเขาเรียกว่าหลักธรรมชาติที่
ป้องกัน
เป็นกฎเหล็กเลยนะคะเราก็ปกป้องแล้วก็ไม่อยากให้ไฟป่าเกิดขึ้น
ครับ ครับใช่
และยิ่งบอกว่ามีอายุหลายร้อยปีอีกและยังให้ผลผลิตอีกมันก็เป็นทรัพย์สมบัติมหาศาลเลยนะคะ
ครับเรา บอกได้เลยว่ากินได้หลายรุ่น
อื
กินได้หลายรุ่น
ค่ะ
คุณกวาง
ค่ะงั้นน่าสนใจค่ะเดี๋ยวกวางต้องเอาไปปลูกบ้างแล้วค่ะ
เออ ครับ ครับ
เผื่อได้
เออ
สร้างต้องบอกว่า
อยากบอกคุณกวางว่าเออ
ท่านผู้ชมคะนี่คือหน้าตาของแมคคาเดเมียเกิดมาดิฉันก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละค่ะเคยแต่ทานอาตุ่มคะอย่างเงี้ยอีกนานไหมคะเขาจะเก็บได้
อีกไม่นานแล้วครับ อันนี้ใกล้จะแก่ตัวแล้วฮะถ้า
ปกติการเก็บผลของเขาเนี่ยทำยังไงคะ
รอให้มันร่วงลงมาไม่จำเป็นต้องขึ้นไป
โอ้โหอะไรจะสบายขนาดนั้นนะคะ
รอให้ลงแต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งต้องชิงกับ ธรรมชาติที่เป็นกระรอกและก็หนู
นี่ค่ะท่านผู้ชมถ้าชิงไม่ทันนะคะอาตุ่มก็จะมาเก็บแล้วก็เห็นแต่อย่างนี้ค่ะ
ครับใช่ครับ
เม็ดหายไปแล้วแสดงว่าฟันเขาแข็งแรงมาก
ครับ เขาแข็งแรงฮะ
ค่ะ
แล้วก็เราอย่าไปคิดว่าจะต้องทำร้ายมัน เราคิดว่าแบ่งให้เขา
อืม
เพราะว่าเราเนี่ยลูกที่ของเขา
อืม โอ้โหท่านผู้ชมค่ะคำนี้ค่ะ
ลูกที่ของเขาฮะเพราะฉะนั้นเราปลูกมาเนี่ย ไม่มีกระรอกตัวไหนกินเป็นตันหรอกครับ
โอ้โหนี่คือการแบ่งปันนะคะการมีน้ำใจ
อ่า ครับ เราลูกที่ของเขาเราก็ต้องแบ่งปันให้เขานะครับไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ แบ่งอาหารกัน
เราลูกที่เขาไม่พอยังจะฆ่าเขาอยู่เนี่ยไม่ใช่ละ
โอ้โหค่ะท่านผู้ชมคะถ้าเราคิดอย่างนี้ได้นะคะผืนป่าหรือสัตว์
ไม่ใช่ ครับ
ต้นไม้คน
ใช่ฮะ
เราก็อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข
การอยู่ร่วมฮะการอยู่ร่วมเราเชื่อมั่นว่า
อืม
ในป่าเนี่ยมี พันธุ์ต้นไม้หลายหลายหลากพันธุ์ยังอยู่ร่วมกันได้
ค่ะ
เราเป็นคนและ สัตว์เนี่ย มันก็ย่อมอยู่ร่วมกันได้ โดยไม่ต้องเบียดเบียน
โอ้โห
โดยไม่ต้องเบียดเบียน เลยไม่จำเป็นต้องทำร้ายเขา
ค่ะสุดยอดมากแบ่งกันทาน
ฮะ แบ่งกันทาน
นะคะ ที่เหลือก็ค่อยขาย
ใช่ครับ
<laughs> ค่ะ
ใช่
สุดยอดค่ะท่านผู้ชมค่ะโอเค
อันนี้เป็นดอกมันคือดอก
ไหนคะ
นี่ด้วยครับนี่
อืม
อันนี้โน้มลงมาได้เลยนะฮะเป็นดอกมะคาเดเมีย
ไม่มีกลิ่นนะ
จริงๆแล้วอันนี้หลงมาจริงๆแล้วนี่หลงมา
อืม ถ้าเอาบอกนะ
ก่อน มันจะออกดอกต่อเมื่อ เข้าหน้าหนาวแล้ว
อ๋อ
นะ
อันนี้แสดงว่าอากาศเย็นมันเลยออก
นี่ออก อันคือธรรมชาติของมันที่มันมีหลงติดบ้างอะไรบ้างเนี่ยธรรมชาติของ
อ๋อปกติแล้ว อากาศเย็นเขาถึงจะออกดอก
ใช่ครับ
แล้วมาเก็บผลผลิตช่วงไหนคะ
ใช่ ช่วงร้อนครับช่วงเมษา
ช่วงร้อน เมษาถึงสิงหา
ขึ้นไป ครับครับ
ก็คือช่วงนี้เราก็จะยังเห็นผลผลิตของแมคคาเดเมีย
อ่า ใช่ครับใช่
ค่ะค่ะอืม
มัน
แต่อันนี้เป็นการหลงมาค่ะท่านผู้ชมออกดอกแสดงว่าอากาศเย็น
อ่า ครับอากาศ
เรายืนอยู่ตรงนี้ค่ะท่านผู้ชมยืนนิ่งๆเนี่ยอากาศจะเย็นมากรู้สึกถึงหนาว
อันนี้ นี่เป็นธรรมชาติที่ของ อ่า ต้นไม้ทั่วไป
ค่ะ
มีหลงมีติดมีอะไรเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
อันนี้ธรรมชาติทั่วไปก็จะเป็นแบบนี้
อืม ค่ะ ค่ะ นอกจากกระรอกแล้วศัตรูที่เป็นของแมคคาเดเมียเนี่ยมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
คนครับ
อืม
คนครับ
คนแอบมาตัดหรือแอบมา
คือ คน พูดถึงคนก็ จะนึกถึงทุน
อืม
เวลาเขา อยากจะทำอย่างอื่นเขาก็ต้องล้มป่ามะคาเดเมีย
อ๋อ
อันนี้เป็นศัตรูที่น่ากลัวที่สุด
โอ้โห
สำหรับต้นมะคาเดเมีย
อืม
แล้วก็สำหรับ สิ่งแวดล้อม
ค่ะ เราก็หวังว่านะ
ครับ
จะไม่มีกลุ่มนายทุนที่หวังจะมาทำไร่อะไรโล่งเตียนเพราะเราปลูกมาขนาดนี้แล้วเขาก็มีอายุยืนจริง
เมื่อกี้ผมลืมบอกคุณกวางไปว่า ไอ้กระรอกเอ่ยหนูเอ่ยอันนั้นไม่ใช่ศัตรูของเรา
ๆค่ะอันนั้นคือมิตรของเราเป็นเพื่อนผู้อยู่ร่วม
เป็น ผู้ นั่นผู้อยู่ร่วมเป็นเพื่อน ร่วมโลก
ค่ะ
นะฮะ ซึ่งเราจะต้องอยู่ร่วมอยู่แล้วหนีกันไม่พ้น
ค่ะ
แต่ว่าเราจะอยู่ร่วมกันได้อย่างไรแบ่ง
อืม
สิ่งที่เราอยู่ร่วมกันได้คือการแบ่งปัน
อันนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยมาก
เล็กน้อยฮะเราไม่ได้ถือว่าเป็นศัตรู
แต่เรื่องของ นายทุนที่จะมาล้มเพื่อทำธุรกิจเนี้ยน่ากลัว
ครับ น่ากลัว
ท่านผู้ชมคะ พวกเขาทำได้ค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะดิฉันมีความรู้สึกปลาบปลื้มมากค่ะ เพราะว่าผืนป่าตรงนี้เราต้องเรียกว่าผืนป่า แทบไม่น่าเชื่อเลยค่ะท่านผู้ชมว่ามันคือเขาหัวโล้นมาก่อน แต่ตอนนี้ดิฉันมายืนอยู่ท่ามกลางพลัง ดิฉันรู้สึกว่ามันมีพลังของชีวิตจากธรรมชาติมากเลยค่ะ เราจะเห็นว่าข้างหลังของดิฉันหรือรอบๆตัวของดิฉันเนี่ยมีแต่ป่าที่เป็น ป่าใหญ่นะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ต้นเล็กๆดิฉันขอใช้คำว่าป่าค่ะ
เนี่ยครับ
สีผู้ยิ่งใหญ่
เนี่ยป่าต้นน้ำอยู่ตรงนั้นนะตรงป่ากล้วยนะฮะ ตรงเนี้ยใช้น้ำจากที่นู่น
กล้วยนี้เป็นกล้วยป่า
กล้วยป่าครับ นี่อันนี้
ที่อยู่ประเทศได้เนี่ยโอ้โหความสามารถคุณ ภูมิต้านทานก็สูง
ท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะอาตุ่มของเราเนี่ยพาเรามาดูป่า เราต้องเรียกว่าความหลากหลายธรรมชาติที่กวางต้องใช้คำว่าป่าค่ะท่านผู้ชมเพราะว่ามันเหมือนอยู่ในกลางป่าจริงๆอาตุ่มวันนั้นที่เราโดนคนมองว่าคนดอยนะคะ ทำร้ายป่า
ครับ
ลุกลานป่าตัดป่าเพื่อใช้พื้นที่ทำมาหากิน
ใช่
ค่ะแล้วก็กวางเห็นในภาพนะคะที่มันดอยช้างโล่งเตียนเลยแต่ณวันนี้กวางมายืนอยู่ข้างหลังอาตุ่มกับกวางเนี่ย
ใช่
มันแทบจะไม่มีการ ภาพโล่งเตียนเลยมันเหมือนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์มากวันนี้มีความรู้สึกยังไงมั่ง
ครับ อ่า
ค่ะ
เรารู้สึก ภูมิใจมากสิ่งที่ท่านเห็นเนี่ยในสมัยก่อนก็คือ
ค่ะ
เป็นที่ดินที่เขาหัวโล้น
ค่ะ
จากการทำ ไร่เลื่อนลอยของเราก็ใช่จากการทำ พืชเสพติดเช่นฝิ่นก็ใช่ฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ ด้วย พระบารมีอันล้นเกล้า
ค่ะ
ท่านให้คำแนะนำเราว่า ให้เราคิดว่ามันเป็นไปได้
ค่ะ
แล้วก็มันก็เป็นไปแล้วสิ่งเหมือนสิ่งที่ท่านเห็นในขณะนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
กี่ปีคะถึงได้อย่างนี้กลับมาคะอาตุ่ม
อย่าง 20 กว่าปีที่ผ่านมาเรา ทำมาตลอด
20 กว่าปีท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะ20
ครับ
กว่าปีบางครั้งเราคิดว่ามันนานแต่วันนี้นะคะตัวแทนของลีซอร์หรืออาตุ่มของเราได้พิสูจน์ให้ท่านผู้ชมเห็นแล้วว่าการคืนพื้นป่าเนี่ยให้กับสิ่งแวดล้อมหรือให้กับธรรมชาตินั้น มันไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะอาตุ่ม
ถ้า มันอยู่ในความตั้งใจของเราแล้วมันไม่ใช่เป็นสิ่ง เรื่องที่ยากอะไรเลย
ค่ะ
มันทำได้แล้วก็ เราทำให้เห็นแล้วด้วย
เพียงแต่ต้องลงมือทำ
ใช่ครับณ
ค่ะ
วันนี้แล้วก็บัดนี้
ค่ะนี่คือความหลากหลายธรรมชาตินี่คือป่าต้นน้ำนะคะแห่งใหม่และมีความอุดมสมบูรณ์ไม่แพ้ของเก่าเลยวันนี้เราต้องขอขอบคุณอาตุ่มมากๆที่ ต้องเรียกว่าเป็นผู้นำแล้วก็ มีต้องเรียกว่าใช้พลังมหาศาลที่รวบรวมพลังอันนั้นแล้วก็นำพาชาวลีซอร์นะคะพลิกผืนแผ่นดินที่มันเป็นเขาหัวโล้นเนี่ยกลายมาเป็นป่าแล้วก็คืนให้กับธรรมชาติและเหนือสิ่งนั้นคือป่าแมคคาเดเมียเนี่ยมันยังสร้างรายได้ให้กับชาวลีซอร์และนี่คือความยั่งยืนค่ะท่านผู้ชมความยั่งยืนที่เราหาได้แล้วก็พิสูจน์ได้จากชาวดอยช้างค่ะวันนี้เราทั้งสองนะคะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนี่คือสิ่งดีๆที่เราเก็บมาฝากจากดอยช้างอาตุ่มคะวันนี้ขอขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะหมดเวลาของหนังดีน่าดูหนังสือน่าอ่านเราหวังว่า ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเหล่านี้ ถ้าเรามีดีๆที่ไหนอีกเนี่ย เราจะเก็บมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ